สวัสดีค่ะ ร้าน Lion Bike นะคะ จำหน่ายรถจักรยานไฟฟ้า รถสกูตเตอร์ สามล้อไฟฟ้า สี่ล้อไฟฟ้า และรถ เอ ที วี ค่ะ รวมทั้งร้านเรานะคะ ยังมีอะไหล่จำหน่ายครบทุกรุ่นเลยค่ะ ค่ะ และวันนี้นะคะทางร้าน Lion Bike ของเรานะคะ จะมาแนะนำรถสามล้อไฟฟ้าอเนกประสงค์นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดที่รุ่นว่า TT หก ค่ะ ซึ่งรถรุ่นนี้นะคะเหมาะกับผู้สูงอายุแม่บ้านพ่อบ้านนะคะ ซึ่งสามารถขับขี่ไปตลาดนะคะ ขับภายในหมู่บ้านแล้วก็ตรวจโรงงานได้ค่ะนะคะ คุณสมบัติพิเศษก็คือมีหลังคา มีสองเบาะนะคะ ให้คนขับแล้วก็คนซ้อน ส่วนด้านหลังนะคะ สามารถแปลงเป็นกระบะได้ด้วยค่ะ ใส่ของได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สองร้อย กิโลกรัมเลยค่ะสำหรับวิธีการขับจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลยค่ะ วิธีการขับรถนะคะ อันดับแรกนะคะ เราเปิดสวิตช์กุญแจค่ะ สามารถปรับระดับได้ สาม ระดับนะคะ นั่นก็คือช้า ปานกลาง และเร็วนะคะ ส่วนระบบถอยหลังสามารถปรับเปลี่ยนด้วยสวิตช์นะคะ ก็คือเดินหน้าและถอยหลังนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นปุ่มเลี้ยวนะคะ เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาอยู่ทางด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ปุ่มแตรค่ะ และปุ่มด้านบนนี้ค่ะ ก็คือไฟด้านหน้ารถค่ะ
เดี๋ยวเราดูวิธีการปรับเปลี่ยนกระบะกันนะคะ นี่นะคะไขกุญแจที่ด้านหลังนะคะ หมุนนะคะ แล้วก็เปิดได้เลยค่ะ สามารถใส่ของได้ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเวลาปิดนะคะ ก็ปรับเป็นเบาะนั่งนะคะ มาแล้วก็หมุนกุญแจ แค่นี้ค่ะ วิธีการชาร์จนะคะ ตัวนี้เรียกว่าตัว timer นะคะ ตัวตั้งเวลาตัดไฟค่ะ อันดับแรกนะคะ ดันปุ่มสีแดงตรงนี้นะคะ ลงมาด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ดันลงมานะคะ และกดปุ่มสีดำนะคะ ตั้งแต่เลขหนึ่งนะคะ จนถึงเลขหกค่ะ เป็นการตั้งเวลาหกชั่วโมงนะคะ และหมุนลูกศรตรงนี้นะคะ ไปที่เลขหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะนำ ที่ชาร์จนะคะ เสียบเข้ากับ timer และนำตัวนี้นะคะ timer นะคะ เสียบเข้ากับไฟบ้านปกติ นะคะจะมีไฟสีแดงขึ้นนะคะ และเสียบตรงนี้นะคะ เข้ากับตัวรถนะคะ เมื่อชาร์จเข้านะคะ จะมีไฟสีแดง ขึ้นนะคะ ที่ตัวอะแดปเตอร์นะคะ เมื่อชาร์จเต็มเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นไฟเขียวค่ะ
You are the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you. Let me love you. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you. Let me love you. Where are you now? So go through the darkest of days. Heaven's a heartbreak away. Never let you go, never let me down.
ค่ะและสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับ และขี่ได้ที่ร้านของเราได้เลยนะคะ ซึ่งร้านจะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ หยุดทุกวันอาทิตย์ค่ะ และสามารถติดตามโปรโมชั่นดีๆนะคะ ได้ที่ Channel YouTube Lion Bike ค่ะ หรือสามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์หรือแอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ